เกาะมินดาเนาประเทศฟิลิปปินส์เกาะใหญ่จากทางตอนใต้ของประเทศ ที่นี่เราจะเห็นรถจี๊ปนี่อันเป็นเอกลักษณ์ของชาวฟิลิปปินส์แต่สิ่งที่สะดุดตานั้นคือรถลากไม้ที่กำลังวิ่งลงเนินมาเสียงดังคลุกคลัก บนรถลากที่วิ่งเร็วฉิวมีคนอยู่บนนั้น ทั้งเด็กเล็กเด็กโตต่างนั่งอยู่บนรถลากแคบๆถึง สามสี่ คน ตอนแรกก็นึกว่าน้อยๆแต่กลับเยอะใช่เล่น คราวนี้ลากรถลากเสียงดังคลึกๆไปอีกแล้ว จุดหมายที่เด็กๆเดินมานั้นก็คือคลองประปา พอมาถึง เด็กๆก็หยิบถังที่ขน ไปรองน้ำทันที ไม่ใช่แค่เด็กๆเท่านั้นแต่ผู้ใหญ่ก็มาเช่นกัน นี่ล่ะค่ะมากันเยอะมากเลยทีเดียวล่ะ อ๋อรู้สึกคล้ายบ่อน้ำพุแร่เลยล่ะ
ที่นี่เป็นเหมือนบ่อน้ำที่ให้ชีวิตให้อาชีพแก่พวกเราค่ะ
เด็กๆต่างเร่งฝีเท้าหิ้วถังน้ำที่หนักอึ้งขึ้นไปข้างบน อีกหนึ่งชีวิตที่เราตามติดวันนี้ เด็กๆกับถังน้ำและรถลากไม้เด็กส่งน้ำบนเกาะมินดาเนา เช้าวันใหม่ที่ผู้คนเบียดเสียด เด็กๆถือถังเปล่าเตรียมออกจากบ้านจะไปไหนกันเหรอคะ หลังวางถังบนรถลากแล้วก็มัดเชือกให้แน่น การเตรียมตัวก็เสร็จเรียบร้อย รอจนคนมาครบก็ได้เวลาออกเดินทางกันแล้วล่ะค่ะ
เราจะไปตักน้ำที่คลองท้ายหมู่บ้านนั่นเองแหละครับ ไม่ไกลหรอกครับ
ถนนสองเลนที่มีรถวิ่งผ่าน รถลากไม้เริ่มขยับตัวกันช้าๆรถหน้าตาแปลกๆนี้คืออะไรคะ
การิตนครับ
ฮะ
การิตน
กะริตนเหรอครับ
อืม รถลาก ไม่มีเครื่องยนต์แถมไม่ต้องใช้น้ำมันด้วยนะครับ
นึกว่าเป็นแค่รถลากทั่วไปแต่รถนี้มีระบบควบคุมทิศทางของรถด้วยค่ะ โอ้ดูแล้วไม่ธรรมดาเลย ยิ่งกว่านั้นยังมีเบรกสำหรับทางลาดชันให้อีกครบชุด
นี่เป็นเบรกที่เอาไว้ลดความเร็วของรถเวลาที่ลงเนินนะครับ ใช้เหยียบตรงนี้เอา
แม้จะติดตั้งระบบไว้อย่างดีแต่พอมาใช้จริงแล้วดูจะอันตรายกว่ามาก แต่ว่าเด็กๆดูจะสนุกกับความเร็วอันน่าตกใจของรถลากที่ดูเหมือนไม่ค่อยปลอดภัยสักเท่าไหร่
ทางโค้งทางโค้ง
เมื่อทีมงานขอลองนั่งดูบ้าง ความเร็วไม่แพ้รถทั่วไปเลยค่ะ ซึ่งแต่ละโค้งก็ดูเหมือนจะอันตรายเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว กว่าจะถึงหมู่บ้านก็ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาที ทีมงานของเราถึงค่อยวางใจได้
ว้าวโอ้โอ้ยหัวฟูเลย
รถลากของเรามีเบรก ไม่อันตรายหรอกนะครับมีเบรกด้วยครับ สบายเลย
ถึงเวลาตักน้ำ พอมาถึงที่ราบเด็กๆก็ต้องลากรถไปเองอีกสักพักหนึ่ง แต่ถึงอย่างนั้นบนถนนใหญ่ก็ยังอันตรายอยู่ดีนั่นแหละ
ต้องไปอีกสิบนาทีครับถึงจะถึงคลองนะครับตามมาครับ
หันไปทางไหนก็ดูหวาดเสียวไปหมด เดินมาสักพักในที่สุดเราก็มาถึง ผู้คนต่างก็มารวมตัวกันในที่แคบๆแห่งนี้ น้ำที่นี่นอกจากใช้ทานบางคนยังใช้ซักผ้าอีกด้วย วันนี้มีคนมาซักผ้าเยอะเลยล่ะค่ะโอ้ ดูสิ เยอะมากเลยนะคะเนี่ย
ทำไมถึงมาซักผ้าที่นี่ล่ะครับ
เออน้ำที่บ้านเราเนี่ยไม่ไหลค่ะแล้วแหล่งน้ำสะอาดเนี่ยก็มีแค่ที่นี่ที่เดียวด้วยก็เลยต้องมาซักที่นี่หมดเลยละค่ะ
โดยเฉพาะนี่โอ้มีกี่กองกันคะเนี่ย
โอ้โหทำไมเยอะจังครับ
โอ้ยนี่ไม่ใช่ของฉันหรอกค่ะแต่ว่าฉันน่ะทำอาชีพรับจ้างซักผ้าแลกกับเงิน หมดนี่ก็ร้อยห้าสิบเปโซได้ละค่ะ
เป็นที่ที่สำคัญต่อคนในหมู่บ้านนี่เอง
เป็นที่ที่สำคัญมากเลยนะคะเพราะพวกเราเนี่ย อืมใช้น้ำทำทุกอย่างเลยล่ะ
น้ำสะอาดที่ไหลออกมาจากท่อเป็นคลองประปาที่ใช้ได้ทั้งอุปโภคและบริโภคเลยทีเดียวล่ะค่ะ
คนหมู่บ้านอื่นก็มาเอาที่นี่นะครับ ใช้ดื่มได้แหละครับ
เอาน้ำไปทำอะไรเหรอ
เอาไปขายให้คนในหมู่บ้านครับ
ถังน้ำที่เตรียมไปขายให้คนในหมู่บ้านวางเรียงรายอยู่เต็มคันรถ
มันไม่หนักเหรอหนู
ต้องทำแบบนี้วันละหกรอบครับก็เลยชินไปแล้วล่ะครับ มันไม่หนักหรอกครับเด็กๆต้องแบกถังน้ำแสนหนักทั้งวันโดยไม่หยุดพัก ได้ค่าแรงมาจะคุ้มกันเหรอ
ต้องส่งวันละร้อยถังนะครับ ก็ได้ประมาณหกร้อยเปโซน่ะ
หลังจากวางถังบนรถลากเสร็จแล้วก็ต้องมัดให้แน่นเพื่อความปลอดภัย แล้วพวกเขาก็ลากออกไปยังถนนใหญ่ ถ้าจะกลับขึ้นไปบนหมู่บ้านก็ต้องใช้วิธีพ่วงกับรถแบบนี้ เชือกที่ใช้พ่วงเวลาขึ้นไปจึงมีความสำคัญมาก วันนี้โชคดีรถบรรทุกยอมจอดง่าย ภาพที่รถบรรทุกหนึ่งคันพ่วงด้วยรถลากไม้ห้าคันขึ้นไป แปลกตามากเลยทีเดียวละค่ะ หลังผ่านไปยี่สิบนาที ก็กลับมาถึงหมู่บ้าน เด็กๆก็เริ่มยกถังออกมา แล้วส่งให้แต่ละบ้าน จากนั้นก็เทน้ำใส่ถังใบใหญ่ที่เตรียมเอาไว้
อืม
เป็นช่วงเวลาแห่งความสุขของเด็กๆทุกคนเลยล่ะค่ะ
เก่งมากอ่ะนี่ตัง
ขอบคุณครับ เด็กๆจะได้ค่าส่งน้ำถังละหกเปโซ
บางทีถ้าสั่งน้ำเยอะๆเขาก็จะลดให้หนึ่งเปโซด้วยล่ะ ลดให้ด้วยค่ะ
หลังส่งไปสักพักถังแต่ละบ้านก็เต็มไปด้วยน้ำสะอาด ถังน้ำที่เตรียมไว้แม้จะใช้ดื่มแต่น้ำสำหรับอาบก็จำเป็นเช่นกัน โอ้ ดูสบายตัวมาก
ที่นี่ไม่มีน้ำประปาค่ะก็เลยต้องเก็บเอาไว้แบบนี้มีประมาณ สองถึงสาม ถังได้ค่ะ
น้ำแห่งชีวิตถ้าขาดเด็กๆก็เหมือนหมู่บ้านขาดของล้ำค่าไป เด็กๆเริ่มหิวก่อนไปส่งน้ำรอบใหม่ พวกเขาหาของทานถึงแม้จะยังเป็นเด็ก ทุกคนมารวมตัวกันที่รถลากเตรียมเริ่มงานช่วงบ่าย ความเร็วสุดยอดไปเลย เห็นแล้วก็อดเป็นห่วงความปลอดภัยของเด็กๆไม่ได้เลยทีเดียวล่ะ แต่การสะสมประสบการณ์ก็ทำให้พวกเขาผ่านได้ทุกโค้ง ถึงอย่างนั้นก็ไม่รู้ว่าจะถูกหินบนถนนกระเด็นมาโดนเมื่อไหร่เพราะอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุใหญ่ได้ ดูสิคะเห็นไหมคะ
รถคันนี้สามารถวิ่งได้เร็วประมาณเท่าไหร่ล่ะครับ
เออ ร้อยครับ ครับ
โอ้
ถ้าไม่เหยียบเบรกเนี่ยความเร็วก็จะสูงขึ้นไปอีกนะครับคือเร็วมากเลยล่ะครับเร็วสุดๆเลย
ระหว่างทางเราก็เจอกับไม้กางเขนที่ปักอยู่ริมถนนเกือบทุกที่ หรือว่าเด็กๆพวกนี้
ปักไว้ให้คนที่เสียชีวิตนะครับ เป็นเครื่องเตือนใจเท่านั้นครับ
ต้องระวังจริงๆถนนที่ไหนก็ไม่เคยปลอดภัย ดูเชือกนั่นสิคะ นี่คือเชือกเบรกมือที่พ่วงเด็กๆไว้กับรถบรรทุกนั่นเอง
เชือกนี้ใช้ปรับตาม รถบรรทุก ที่ เราพ่วงครับ
เชือกที่เปรียบเหมือนเส้นด้ายแห่งชีวิต ถ้าเชือกที่พ่วงระหว่างรถลากและรถบรรทุกขาดลงโอ้โหแค่คิดก็กลัวแล้วล่ะค่ะ
สนุกไหม
เออ
สนุกไหมครับ
เออไม่
<laughs> ไม่กลัวเหรอครับ
ไม่ครับสนุกดี
<laughs>
เด็กๆต้องเสี่ยงชีวิตกับความเร็วทุกวัน แต่พวกเขาก็มีเป้าหมายเล็กๆแฝงอยู่ ผมอยากตั้งใจทำงานเก็บตังค์ซื้อรถลากครับ ผมมีความตั้งใจไว้แล้ว รถลากไม้ที่เห็นอยู่นี้เป็นรถลากให้เช่านั่นเองล่ะค่ะ
นี่ครับค่าเช่ารถลากไม้ครับ
อ๋อสองร้อยนะอ่า อ่าขอบใจ
วันนี้ส่งน้ำได้หกร้อยเปโซนะครับ ก็ต้องมาจ่ายค่าเช่าก็เหลือสี่ร้อยเปโซอ่ะ
ผู้ที่กำลังซ่อมรถอยู่นี้ก็คือคนที่สร้างรถลากขึ้นมาคนแรก เพื่อความปลอดภัยของเด็กๆ เขาจึงต้องตรวจเช็ครถทุกครั้งไป
ผมสร้างรถลากเป็นคนแรกนะครับ ทั้งขายทั้งเช่าแล้วครับ
เขาเริ่มประดิษฐ์รถลาก จากการที่เห็นคนต้องเดินแบกน้ำขึ้นมาหลายสิบกิโล จนตอนนี้รถลากกลายเป็นของที่ขาดไม่ได้ไปแล้ว
สร้างหมดนี่ก็ อาทิตย์เดียวครับเสร็จ
รถลากไม้ถูกใช้ขนส่งน้ำและอื่นๆอีกมากมาย เพราะสามารถขนย้ายไปทุกที่ได้อย่างสะดวกสบาย
ไปหัดขับแล้วนี่
การหัดขับรถลากก็สำคัญไม่แพ้กัน
จับนี่ไว้นะ แล้วก็คอยเหยียบเบรกด้วย ค่อยๆไปล่ะ
แม้จะทำตามที่พี่สอนอย่างตั้งใจ แต่ก็ยังไม่ชินอยู่ดีนั่นแหละ
ผมอายุสิบแปดครับ ขับรถลากตั้งแต่แปดขวบตอนนี้ก็สิบปีแล้ว ส่วนน้องชายผมนี่อายุสิบเอ็ดขวบเองครับ
ค่อยๆฝึกไปก็ไม่ยากแล้วล่ะครับ ผมว่าได้ครับ คราวนี้ทีมงานใจกล้าของเราขอลองขับเองบ้าง ผู้ที่มีฝีมือการขับรถยอดเยี่ยมต่างจากรถธรรมดาหรือเปล่าคะ นี่มันไม่เร็วเลยนะ โอ้โห เก่งมากค่ะ
ไม่ยากเหมือนที่คิดนะครับ ได้อยู่ครับแต่ก็ กลัวรถที่ขับสวนมามากกว่า คือมันอันตรายมากจริงๆนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ขนาดเด็กๆยังเจออุบัติเหตุจนเป็นแผลเต็มไปหมด ความเร็วก็เรื่องใหญ่ แต่ว่าการหลบรถที่สวนทางมา เรื่องใหญ่กว่าอีกมากค่ะ
บางครั้งล้อก็หลุดหรือเบรกแตกจนไปชนกับรถคันอื่นแบบนี้ก็มีครับ
เย็นวันนั้นใกล้ค่ำแล้ว แต่ว่าเด็กๆก็ยังส่งน้ำอยู่ ถึงจะอ่อนล้าแต่ก็ทำอย่างเต็มที่ น่าชื่นชมจริงๆ แล้วรอบสุดท้ายของวันก็มาถึง พอคิดว่าจะได้กลับบ้านกันแล้วเด็กๆก็ยิ่งมีแรง เอ้า สู้ๆค่ะ วันนี้เบรดีเก่งมาก คะแนนส่งน้ำเอาไปเลยเต็มสิบ ส่งน้ำมาทั้งวันไม่พลาดเลย โอ้นั่น ถังน้ำร่วงหลุดมือโอ้เกือบไปแล้วไม่เจ็บใช่ไหมนั่นน่ะ
โอ้ยตกใจหมดเลย <laughs> ไหวไหมโอเคนะไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไร
หมดแรงเหรอไหวไหม
ไหวครับ
ประมาทไม่ได้จริงๆ เฮ้ยเด็กๆเทน้ำใส่ถังกันอย่างสดชื่นพอน้ำเต็มถังงานของวันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เหงื่อที่ไหลเป็นผลตอบแทนที่มีคุณค่ามาก
เราเลี้ยงครอบครัวได้เพราะงานที่ผมกับน้องทำนะครับ พวกเราทั้งหมดก็มีเก้าคนด้วยกันนะครับ
โรเบโตกับน้องที่รับผิดชอบทั้งเก้าชีวิต เงินที่หามาได้ทำให้พวกเขาได้ทานข้าวแสนอร่อยกับคนในครอบครัว อืมต้องขอบใจโรเบโตกับน้องๆเขาล่ะค่ะเขาเป็นคนช่วยเราให้เรามีกินมีใช้อยู่ทุกวันนี้ เสาหลักตัวน้อยของครอบครัวที่วันนี้เหนื่อยมามาก
ทำงานไม่เหนื่อยเหรอ
อืมไม่ครับ
ทำไมอ่ะดูเหนื่อยจะตายอ่ะ
ถึงจะเหนื่อยแต่ถ้าพวกเรามีกินทุกวันก็ไม่เป็นไรแล้วครับผมชอบครับที่เป็นแบบนี้ครับ
แล้วจะส่งน้ำแบบนี้ไปถึงเมื่อไหร่ล่ะครับ
เมื่อไรผมก็ไม่รู้หรอกครับแต่จนกว่าพวกเราจะมีน้ำใช้กัน ผมก็จะตั้งใจทำงานนี้ให้ดีที่สุดแหละครับเพื่อปากท้องของครอบครัวผม
เด็กๆที่วิ่งอยู่บนถนนแห่งความหวังพร้อมกับคนในครอบครัว โดยหวังให้เขา ได้เจออนาคตที่สดใส